ไปจบทริปศาลหลักเมือง คือปีใหม่อ่ะมาครั้งหนึ่งแล้ว ปีใหม่มาครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นมาจังหวะที่ว่าคนต่อแถวยาวเหยียด
ปีใหม่แบบ
เลยไม่ได้เข้ามาไหว้
ปีใหม่แบบคนเยอะนะเพราะว่าปีใหม่อะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยนะ
อ๋อเสาแรก
เออเสา
เรามาเสาแรกของปีแล้วรู้สึกว่าเหมือนจะมีใครมาเนี่ยแหละแล้วเขาก็เลยให้ต่อแถวเข้า
ใช่
ต่อแถวยาวมาก ก็เลยไปไหว้ วัด
วัดโพ
วัดโพ แล้วก็ไหว้ วัดพระแก้ว
เข้าวัดเข้าวัดพระแก้วอ่า
แล้วเหมือนกับว่าแบบ มันยังติดอยู่ในใจยังไม่ได้เข้ามาไหว้ศาลหลักเมือง
แล้วก็เลยพากันมา
ในปีนี้ก็เลยมา อีกรอบหนึ่ง
ได้
ไป
ไปทางไหนต่อ
หาอะไรกินหรือว่ากลับเลย
กลับเลยดีกว่าไหม อืม
ได้นะ
โอเคแล้วขึ้นรถตรงไหนอะ
ก็
เราทำบรรลุเป้าหมายแล้ว
เออทีเนี้ยขึ้นรถตรงไหนก่อน
แล้วที่เขาจอดตรงส่งเราตรงท่ารถอะได้ไหม
มาเขาก็จะวนไปอ่ะ วนไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ๋อ อืม
คือเราต้องไปรอด้านข้างเหรอ
ข้างตรงเนี้ย
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนี้เขามีจอดตรงนี้หรือเปล่าวะ
เออ ไอ้ท้ายซอยเนี่ยเหรอ
ใช่แต่ต้องเดินไป
เออ
หรือไม่ก็เดินไปรอบๆข้างๆแล้วขึ้น
เออ
หรือเปล่า หรือเปล่านะ
แย่แล้ว
ไม่มั่นใจอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้รถเหมือนไม่รู้ว่ามันวนไปเลย ตัดใหม่เลยงงไปหมดไง
อืม
เออวันนั้นมันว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 นแล้วออกนี่ป่ะวะ ฝั่งนี้มีป้ายป่ะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้อะ
ลองเดินไปแล้วกัน
ต่างชาติเยอะ
ไม่เดี๋ยวนี้ดีกว่าเดิมนะดีกว่าตรงที่ว่าเขาบอกเป็นจุดเลยไงจุดที่หนึ่งจุดสองเพราะปกติอะมาปุ๊บก็ไหว้ตรงกลางเลย
อืม เออ เออ
ไม่ได้ขึ้นไหว้ข้างบน จริงๆถ้ามาเย็นๆนะเลยไปสะพานเหล็กได้นะ
โอ้
หรือจะเดินไปบ้านหม้อดี
อย่าเลย
<laughs> ร้อนใช่ไหม
ร้อนเออ
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ แต่นี้ร้อนแบบสุดยอดมาก อ๋อจะถ่ายเหรอ แต่แสดงวันนั้นไม่ได้เอากล้องมาใช่ไหม
อ่า
เพราะว่าได้เข้าไปถึงข้างในเลยนะ
เออ
เข้าไปไหว้พระแก้วด้านในแล้ว
ตอนเรามาเราเข้าทางนู้นเหรอใช่ปะ
เข้าด้านนู้นใช่ต้องเดินไปด้านนู้นไปทางขวา
แล้วเรากลับทางไหนเนี่ย
เดินไปนี่
โอเค งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน
เดินไปกินเตี๋ยวตรงนู้นว่ะ